สวัสดีทุกคนที่น่ารักที่ติดตามพระแก้วฟ้า วันนี้พระแก้วฟ้ามาอีกแล้ว เป็นวันที่สามนะครับ อืม เอาพระเครื่องมาให้ให้ชม <laughs> ให้ชมกัน อืม ครับ เรามาเริ่มต้นที่องค์นี้ก่อน พระพุทธชินราชนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ เราพระอินทร์เทพเทวดาอันนี้เป็นคนลงมาสร้างเองนะครับ พระพุทธชินราช ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สวยมากเลย พระแก้วฟ้าชอบพระพุทธชินราช <laughs> ศรัทธาบางครั้งก็เชื่อว่าพระพุทธชินราชนี่แหละเป็นตัวแทนของพระอินทร์นะ ในความเข้าใจของพระแก้วฟ้านะ แต่ว่าพระอินทร์เนี่ย เออ พระอินทร์นี่พระแก้วฟ้าก็เคยเห็นในนิมิตนะ พระอินทร์เนี่ย อืม ใส่ชุด ใส่ ใส่ชุดสีขาวนะ พระอินทร์ใส่ชุดสีขาว หน้าตาคมคม หน้าตาคม ผิวพรรณ ผิวพรรณขาวผ่องใสมากเลยนะครับ ในเห็นในนิมิตนะ เออ เห็นในนิมิต เห็นพระพุทธ เห็นพระอินทร์ในนิมิต แก้วฟ้าเห็น หน้าตานี้คมมากเลย ขาวผ่องใส แก้วฟ้ามองหน้าท่าน <laughs> ในนิมิตนะ รูปร่างใหญ่เลยนะครับ รูปร่างใหญ่ ตัวใหญ่เลยครับ พระอินทร์ใส่ชุดสีขาว หน้าตาเหมือนแขก เหมือนแขกขาวนี่แหละครับ หน้าตาเหมือนคนอินเดียนั่นแหละ หน้าตาคมๆ หน้าเลื่อมใสมากเลย เห็นในนิมิตนะ ใส่ชุดขาว เหมือนคน เหมือน เหมือนญาติโยมมาจำศีลแหละ ใส่ชุดขาวแบบนั้นแหละครับ พระอินทร์ ตามที่พระแก้วฟ้าเห็นนะ เห็นในนิมิต นั่นแหละ พระอินทร์พระองค์ท่านก็มาสร้าง ลงมาสร้างพระพุทธชินราช ความเข้าใจหนึ่งของพระแก้วฟ้าก็คือ พระพุทธชินราชนี่แหละเป็นตัวแทนของพระอินทร์นะครับ อืม นี่คือความเข้าใจของพระแก้วฟ้านะ <laughs> เป็นพระพุทธรูปเป็นเป็นพระพุทธรูป พระอินทร์นี่ก็เป็นพระ โพธิสัตว์นะครับ พระอินทร์เนี่ย ก็เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นพระพุทธเจ้า จะมา เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งใน อนาคต นะครับ พระอินทร์ พิมพ์นี้ก็ พระแก้วฟ้าเลยเชื่อว่าพระพระพุทธชินราชนี่แหละ เป็นตัวแทนของพระอินทร์ ครับ พระแก้วฟ้าเข้าใจอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้ใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้พระแก้วฟ้าก็บูชามา แพงอยู่นะ ไม่ใช่ถูกๆไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อทองคำอันนี้เป็นเนื้อทองทองเหลืองครับ เนื้อทองเหลืองธรรมดานะครับ เรามาดูองค์นี้ต่อเลยนะครับ อันนี้ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ อันนี้พระแก้วฟ้าก็บูชามาหลายตังค์อยู่หลายพันเนี่ย อืม องค์นี้ก็สวยนะครับหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ อันนี้ก็บูชามาหลายพัน เรามาดูอันนี้ รูปหล่อหลวง รูปหล่อหลวงปู่ทบ เมืองเพชรบูรณ์นั่นแหละครับ อืมสวยมาก หลวงพ่อทบ เมืองเพชรบูรณ์ แล้วดูองค์นี้ต่อก็คือ อันนี้หลวงหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงิน องค์นี้พระแก้วฟ้าก็บูชามา หลายพัน เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ หลวงพ่อเงินเหมือนกัน หลวงพ่อเงินวัด หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ ขอบตัด <laughs> อันนี้ก็ อันนี้เหรียญพระธาตุพนม สวยมากเลยนะครับเหรียญพระธาตุพนม เหรียญพระธาตุพนมพระธาตุพนมนี้พระแก้วฟ้าก็เคยนิมิตเห็นนะ เนี่ยส่วนนี้แหละเนี่ยเนี่ยส่วนส่วนเห็นไหมเนี่ยส่วนตรงนี้แหละ เห็นในนิมิตเห็นว่าแบบเป็นรูปเป็นรูปพระพุทธเจ้าแบบพนมมือเนี่ยตรงนี้นะส่วนส่วนนี้ส่วนปลายตรงนี้ เออตอนนิมิตเห็นนะ เห็นเป็นพระพุทธเจ้าพนมมืออยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงส่วนนี้แหละ ของพระธาตุพนมนะพระแก้วฝานิมิตเห็นแล้วก็ พอนั้นแล้วก็เป็นแสงวืบลงมาอยู่ช่วงนี้แหละหายไปอยู่ในช่วงนี้ <laughs> ฝันในในนิมิตในความฝันในนิมิต อืม เป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระราชทาน พระราชพิธีสมโภช พระบรมสารีริกธาตุ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด น่าจะ น่าจะช่วง ที่เขา บูรณะที่มันที่พระธาตุพนมรุ้งน่าจะบูรณะเสร็จแล้วก็ฉลองกันนะมั้งครับปีสิบแปด ได้ยิน เกิดไม่ทันแต่ว่าได้ยิน ประวัติ เก็บไว้อันนี้เป็นพระธาตุคู่บ้านเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง นะครับ สองฝั่งโขงของไทยลาวนะครับพระธาตุพนมเนี่ย ให้ความศรัทธามากพระธาตุพนมนะครับอันนี้เหรียญหลวง อันนี้เหรียญหลวงพ่อผาง นี่เหรียญหลวงพ่อผาง อันนี้ เป็นพิมพ์ธรรมดาบล็อกธรรมดานะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อผางพศสิบหกนะครับ ดู ไม้เอกไม้เอกไม่ไม้เอกจะอยู่ ไม่ได้อยู่หางพอพานนะมันจะอยู่ นู่นเก็บออ่างนั่น <laughs> สังเกตดีๆ นะครับ พิมพ์นี้บล็อกนี้มีเยอะแยะเลยครับเต็มเลยนี่พศสิบหก แต่พุทธคุณก็ เหมือนกันนะครับพุทธคุณหลวงปู่ผาง สุดยอดรุ่นไหนก็ดีรุ่นไหนก็ดีหมดนะครับเหรียญหลวงปู่ผางครับ อืมเก็บไว้หมดอันนี้ก็บล็อกธรรมดาหลวงปู่ผาง อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ แก้วฟ้าก็ก็เก็บไว้พศสิบ สองนะครับ เป็นพิมพ์ธรรมดาบล็อกธรรมดานะครับ หลวงปู่ผาง ขอให้เป็นหลวงปู่ผางเถอะรุ่นไหนก็ดีรุ่นไหนก็ดีหมดนะครับ พุทธคุณเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ความศรัทธาของเราว่าเรา ศรัทธาท่านจริงไหม นะครับหลวงปู่ผางเนี่ย อันนี้เหรียญอันนี้ สมเด็จ อันนี้สมเด็จนางพญา นะครับ สมเด็จนางพญาอันนี้ออกจากวัดป่า วัดป่าหนองหลุบอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอกอขอนแก่นนะครับ วัดป่าหนองหลุบ นะครับ ก็จะสวยๆหน่อยนะครับ สุดยอด นะครับสุดยอดพุทธคุณ อันนี้หลวง หลวงปู่หลวงปู่ล่า วัดประจิมนาวัง วัดประจิมนาวังเจ้าคณะตำบลนาเสียวอันนี้ เหรียญหลวงปู่เหรียญหลวงปู่ล่านะครับ ตำบลนาเสียว อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ อันนี้ นะครับ หลวงปู่ล่า อันนี้ก็เป็น พระสุปฏิปันโน พระพระสุปฏิปันโนรูปหนึ่งนะครับ เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งนะครับ อืม หลวงปู่ล่า อันนี้รุ่นแรก อันนี้พระแก้วฟ้าก็บูชามา พัน พันกว่าบาทนะครับ <laughs> องค์นี้ไปบูชามา เมื่อก่อนแก้วฟ้าก็อยู่บ้าน ผุนบ้านนาวังนาเสียวนั่นแหละครับ อยู่กับพระอาจารย์สุยนี่แหละ อืม พระแก้วฟ้าก็เลยบูชา เหรียญหลวงปู่ ล่า หลวงปู่ล่านะครับ ท่านก็เป็นพระอุปัชฌาย์นี่แหละครับ แต่ว่าเป็นพระ เป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นพระสุปฏิปันโนนะครับ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ อันนี้เหรียญ เหรียญ พระบาท เหรียญพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระบรม บพิตร พระบรม บพิตร อันนี้พระแก้วฟ้าก็ไป วันที่เผา วันที่พระราชทานเพลิงศพพระแก้วฟ้าก็ไปเนี่ย ก็ได้มานี่ไง ก็ได้เหรียญมานะครับ แก้วฟ้าไปคนเดียวนี่แหละ ไปไหนพระแก้วฟ้าชอบไปคนเดียวตอน <laughs> นี่ พระราชทานพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพ น่าจะเป็นเหรียญที่ระลึก วันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบ แป๊บเดียวเอง สองสามปีแล้ว <laughs> เหมือน เหมือนผ่านไป เมื่อวานนี้เลย <laughs> เร็วมากเลย สามสี่ปีแล้ว สองสามปี นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญสุดท้ายเลยนะครับ ในรัชกาลที่เก้า เหรียญ พระราชทานเพลิงศพเป็นเหรียญสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูป พระเมรุมาตร เมรุ เขาเรียกเมรุเหรอ เรียก <laughs> สวยมากเลยนะครับ คนที่ออกแบบได้ คนที่ออกแบบมานี่สวยมากเลยครับ ออกแบบได้สวยมากครับ อันนี้ก็ สมเด็จพระเทพพระกนิษฐา สมเด็จพระเทพ สมเด็จพระเทพและราชสุดานะครับ สยามบรมราชกุมารี อันนี้ พระราชพิธีฉลองพระชนมายุครบห้ารอบ สองเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครบหก ครบห้ารอบ หกสิบพรรษานะครับ ครบห้ารอบ หกสิบพรรษา เหรียญสมเด็จพระเทพนะครับ <coughs> อันนี้ตะกรุด ตะกรุดพระอาจารย์สุยนะครับ <laughs> เมื่อก่อนแก้วฟ้าอยู่กับพระอาจารย์สุย พระแก้วฟ้า แบบว่าไงล่ะแบบ ขอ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  ยังไงก็ไม่ให้ สุดท้ายก็เอาให้ <laughs> เอาให้ เอาตะกรุดให้พระแก้วฟ้า อืม ไม่ธรรมดานะเนี่ยครับ พระอาจารย์สุยก็เป็นพระสุปฏิปันโน ก็บวชอยู่บ้านนาวังอยู่บวชหลวงปู่ล่าเป็นคนบวชให้นะครับ ก็เป็น <laughs> ก็เป็นพระสุปฏิปันโนรูปหนึ่งนะครับ แกชอบอยู่คนเดียวแบบสันโดษอยู่คนเดียวอยู่ในภูนะครับ พระอาจารย์สุยอันนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยหยุดลูกปืนได้นะเนี่ย อืม ไม่เชื่อมันจะลบหลู่ <laughs> เราเชื่อในพุทธคุณนะนะ อันนี้องค์ใหญ่เลยนี่ อันนี้พระสยามเทวาธิราช สวยมากเลยนะครับ อันนี้พระแก้วฟ้าบูชามาแพงเลยนะครับ เป็นเนื้อธรรมดาเนื้อโลหะธรรมดานะครับ อืม อันนี้ พระสยามเทวาธิราช พระ เทพพูดง่ายๆคือเทพเทวดาที่ปกปักรักษาประเทศไทยนี่แหละครับ พระสยามเทวาธิราช อันนี้พระแก้วฟ้าบูชามานานแล้ว หลายปีแล้ว แล้วก็ไปไหนพระแก้วฟ้าก็ไปด้วย ติด ติดไปด้วย เพราะ ติดย่ามไปด้วย ติดติดติดย่ามไปด้วย <laughs> แก้วฟ้าย้ายไปอยู่ไหนแก้วฟ้าก็ต้องไปด้วยนะครับ บูชามาก็แพงแล้วก็ เชื่อว่า เทพเทวดานี่แหละที่คอยรักษาเรา ที่คอยรักษาเรา อันนี้ก็เป็นพระเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น พระภูมิเทวา อันนี้พระสยามกับพระภูมิ แก้วฟ้าบูชามาสององค์นี้คู่กันนะครับ มือข้างขวานี้ถือพระ พระขันนะครับ นี้บูชามาพร้อมกันกับพระสยามเทวาธิราช สององค์นี้นะครับ องค์ละองค์ละหลายพันเลยนะครับ <laughs> บูชามา อยากได้นะ พระแก้วฟ้าก็ต้องบูชา <laughs> เลยบูชาเอานะครับ อืม พระภูมิเทวาทรงเครื่องนะครับ ใส่ชุดทรงเครื่อง แต่ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้เก่าหรอก แต่ว่า แก้วฟ้าอยากได้ศรัทธา แก้วฟ้าก็เลยบูชา อืม เป็นเทพเทวดาที่รักษาบ้านเมือง พระสยามกับพระภูมิเทวาธิราชเป็นเทวดา ที่คอย ดูแล อันนี้พระภูมิ อันนี้คู่กัน แก้วฟ้าบูชามาคู่กันเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นพระสยาม อันนี้เป็นพระภูมิ พระภูมิเทวา อันนี้เป็นพระสยามนะครับ สวยนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ใครมีไว้ ที่บ้านเรือนนี้ก็โอ้ ถือว่าดีนะครับเป็น พวกสิ่งชั่วร้ายนี้ จะเข้าบ้านเราไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามีพระสยามคอยรักษาปกปักรักษาอยู่นะครับ เป็น เป็นเทพเทวดาที่แบบมีอิทธิฤทธิ์มากเลยนะครับ คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เกิดขึ้น กับ ประเทศไทยเรานะครับ ใครกราบไหว้บูชาพระสยามก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ก็บูชาเทพเทวดา แต่ว่า แต่ว่าก็ต้องบูชาพระรัตนตรัยนะครับพระรัตนตรัยนี้คือ ที่พึ่งสูงสุดของชาวพุทธแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่านี่ก็เป็นพระสยามเทวาธิราช คอยปกปักรักษา ให้ประชาชนให้เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ นี่แก้วฟ้าบูชามาสององค์นี้ก็หลายพันอยู่ เพราะความอยากได้ก็เลยบูชาเอา <laughs> อืม เนี่ยพระที่พระแก้วฟ้าเก็บสะสมไว้เก็บสะสมไว้ บางองค์ก็คนเอามาให้ให้ บูชานะไม่ได้ให้ฟรีๆนะให้พระแก้วฟ้าบูชา <laughs> มีแต่องค์นี้แหละแก้วฟ้าไม่ได้บูชาองค์นี้ไปกรุงเทพ ไปงาน พระราชทานเพลิงศพก็ได้ของเป็นเหรียญที่ระลึกครับ พระเครื่อง เครื่องนี้คือเป็นพระ พระเครื่องนี้ก็เป็น เรามีไว้ก็ เป็นพระมันเป็นพระ เป็นพระมงเป็นมงคลอยู่แล้วนะครับถ้าเราเก็บสะสมไว้พระเครื่อง เป็นมงคลนะครับพระเครื่อง เรามีพระไว้ <laughs> ตะกรุดก็มีพระเครื่องก็มี นะครับ